สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูจะมาทบทวน เกี่ยวกับส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เมื่อวานก็ได้ทบทวนไปแล้วว่า ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะ เมื่อวานเราได้ ทบทวนไปแล้ว แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับวงจรเปิด แล้วก็วงจรปิดไปนะคะ อ่ะ อันนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องที่สองแล้วนะ วงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าก็คือมันเป็นเหมือนกับ เหมือนถนนน่ะ เหมือนเส้นทาง ที่จะนำพาจากแหล่งกำเนิดไปยังอุปกรณ์ แล้วก็กลับมาแหล่งกำเนิดนะคะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆ สามารถทำงานได้เป็นปกตินะ ถ้าเกิดว่าระหว่างทางอะค่ะ ระหว่างการเดินทางของวงจรไฟฟ้าเนี่ย เกิดการชำรุด เกิดการ อะไรที่มันแบบผิดปกติไป เช่น แหล่งกำเนิดหมดพลังงาน สายไฟขาด หรืออุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆชำรุด ก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวงจรไฟฟ้านะ อาจจะทำให้วงจรไฟฟ้านั้นกลายเป็นวงจรเปิดนั่นเองนะ อ่า อย่างอันนี้อย่างที่บอกนะคะ เมื่อวานสอนไปแล้ว การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยเป็นยังไง อุปกรณ์ง่ายๆก็จะมี ถ่านไฟฉาย เนาะ สายไฟ อันนี้เราเรียนแล้วเนาะ เราก็จะแทนสีแดงเป็นขั้วบวก สีดำเป็นขั้วลบ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะแทนนะ มันเป็นแค่ สีในการสมมุติขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วข้างในมันก็คือเป็นลวดทองแดง ที่ เป็นตัวพากระแสไฟฟ้า พูดง่ายๆเป็นตัวนำเนาะ เมื่อวานสอนไปแล้ว เป็นตัวนำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปยัง อุปกรณ์ไฟฟ้า อย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าในภาพก็คือหลอดไฟ แล้วก็วนกลับมาที่สายไฟ กลับมาที่แหล่งกำเนิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้แล้วเราก็จะแทนภาพขึ้นมา อย่างภาพนี้ก็คือวงจรปิด วงจรปิดก็คือกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร ส่งผลให้หลอดไฟสว่างนะ จำหน้านี้ไว้นะ เดี๋ยววันนี้มีตอบคำถามห้าข้อ และอีกวงจรหนึ่งก็คือวงจรเปิด พูดง่ายๆก็คือระหว่างทาง หลอดไฟอาจจะขาดก็ได้ หรือสายไฟอาจจะชำรุดก็ได้ หรือถ่านไฟฉายอาจจะหมดก็ได้ ก็ส่งผลให้กลายเป็นวงจรเปิด ไฟไม่สว่างนั่นเองนะคะ อ่า การต่อแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆ ที่ช่วยในการควบคุมการไหลของกระแสไฟนะ เราก็จะเพิ่มสวิตช์เข้าไปเนี่ย เวลาเปิดปิดก็จะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก วงจรเปิดไฟไม่ติดใช่ไหม วงจรปิดไฟสว่าง ดูที่สัญลักษณ์ กลมๆตรงกลาง ถ้า ถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นวงจรปิดก็คือ ตรงสวิตช์เนี่ยก็จะสับลงพอมันสับลงใช่ไหมส่งผลให้กระแสไฟฟ้าไหลได้ ส่วนวงจรเปิดเนี่ย สวิตช์ของมันก็จะยกขึ้นข้างหนึ่งพอมันยกขึ้นข้างหนึ่งใช่ไหมคะกระแสไฟก็ไหลไม่ครบวงจรพอมันไม่ครบวงจรปุ๊บ มันก็ส่งผลให้ กลายเป็นวงจรเปิดหลอดไฟไม่สว่างนั่นเอง อ่ะมาดูหน้าเจ็ดสิบห้าใครยังไม่ได้ทำนะคะทำตามคุณครูนะส่วนใครที่ทำแล้วก็ บางคนทำมาก่อนลองเช็คดูซิว่าของเราเนี่ย มีตรงไหนที่ยังไม่สมบูรณ์บ้างเติมเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ อุปกรณ์ที่ทดลองวันนั้นก็จะมีหลอดไฟ มีสายไฟ มีถ่านไฟฉายนะคะ ต่อเข้ากับกระบะถ่านนะคำถามสำคัญคำถามสำคัญวันนั้น ทบทวนไปแล้วนะคะตอบไปแล้วก็คือเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนักเรียนเห็นไหมคำถามสำคัญมันจะอยู่ที่หัวกระดาษ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยอะไรบ้างนักเรียนก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาเติม ลงในคำตอบได้เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมนะคะก็เติมลงไปให้เรียบร้อย สาเหตุที่วันนี้ครูมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า อยากให้นักเรียนน่ะ แน่นๆนิดนึงแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วบางคนไม่ได้เข้านะคะได้ทวนอีกหน่อยหนึ่งจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง อ่ะเสร็จแล้วครูให้วาดภาพวาดภาพง่ายๆเลยเราก็ต่อลงไปก็จะประกอบด้วย ถ่านไฟฉายใช่ไหมสายไฟ หลอดไฟแล้วก็ถ่านไฟฉายกลับมานะคะ แบบนี้นะกลับมาที่ ถ่านไฟฉายแบบนี้อันนี้ตัวอย่างคำตอบนะเธอจะวาดอย่างอื่นก็ได้แต่มีบางคนที่ครูเข้าไปดูเขาไปเขียนไปวาดเป็นเหมือนส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้ามีถ่านไฟฉายมีสายไฟมีหลอดไฟอันนี้รบกวนช่วยแก้ไขให้คุณครูด้วยนะ ใครที่ตอบมาแบบนั้นนะคะเพราะในโจทย์อ่ะเขาบอกว่านักเรียนคิดว่าจะต่อถ่านไฟฉาย สายไฟ หลอดไฟเพื่อทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้อย่างไร จะต่อยังไงให้มันสว่างอ่ะ เขียนแผนภาพแสดงการต่ออุปกรณ์ดังกล่าวลงไป อย่างเช่นอย่างเงี้ย เขียนแผนภาพนะคะบางคนไม่ได้เขียนเป็นแผนภาพเป็นอธิบายส่วนประกอบมาซึ่งมันไม่ใช่นะยังไงรบกวนช่วยแก้ไขให้คุณครูด้วยนะคะ อ่าจากนั้นเรามาชมคลิป จำได้เนาะ จะดูไหมจะดูอีกรอบไหม มีใครอยากดูไหมเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดู
ผมครับครู
ดูไหมลูก ดูไหมเทพนิมิต
ดูครับ ดูครับ
ดูนะงั้นเดี๋ยวครูทบทวนอันนี้ให้ อ่ะเดี๋ยวดูคลิปนะจ๊ะ ผมพยายามชาร์จแบตเสียบยังไง ไม่ติด ไม่ได้ติด อ๋อ โถครูก็นั่งอ่านตั้งนาน สรุปหนูลืมเสียบเปิดสวิตช์ไฟใช่ไหมลูก อ่า มันเลยกลายเป็นวงจรเปิดไงลูก อ่ะ มา พร้อมนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะ อันนี้ทบทวนให้นะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเอง
เรามาเริ่มต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันนะคะ โดยเมื่อเราเตรียมถ่านไฟฉายนะคะ ใส่ลงในลังถ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มต่อนะคะ จากด้านที่เป็นขั้วบวก เราจะใช้สายไฟนะคะ สองสีคือสีแดงกับสีดำ สีแดงนะคะ เราจะแทนเป็นขั้วบวก ส่วนสีดำนะคะ เราจะแทนเป็นขั้วลบนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การเริ่มจากถ่านไฟฉายทางขั้วบวกนะคะ เราจะเริ่มต่อนะ เราก็จะเอาปลายด้านสีแดงนะคะ มาต่อออกทางขั้วบวก
คำถามก่อน ตอนนี้ที่คุณครูเขายังต่อไม่สำเร็จอ่ะ เธอว่ามันเป็นวงจรอะไร จากในภาพเนี้ยจากใน
เปิดครับ
วงจรเปิด
มันเปิดครับ
วงจรเปิดครับ
วงจรเปิดอ่ะ สังเกตจากอะไร
เขายังไม่เสียบให้หมดสายไฟยังไม่ได้เสียบครับ
ขายังไม่ได้ต่อเลยครับ
อ่า หลอด อ่ะ มันยังไม่ได้เสียบสายไฟ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือหลอดไฟของมันยังคงไม่สว่างนั่นเองนะ จำไว้นะ วงจรเปิดนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานไม่ได้นะคะ
แล้วก็มาเสียบด้านที่ เป็นปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเห็นว่าตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อจากขั้วลบออกจากขั้วลบนะคะ สมมติ อ่า ทีนี้คุณครูจะลองเสียบเอาจากถ่านไฟฉายด้านที่เป็นขั้วลบนะคะ เสียบเข้าไป อ่า ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ไฟ สว่างแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟสว่างแล้วเนาะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้านะคะ ได้ไหลครบทั้งวงจรออกจากขั้วบวกนะคะ ไปหาขั้วลบ แบบนี้เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้าไหลครบทั้งวงจร แต่ถ้าคุณครูลองเอาสายไฟ ทางขั้วลบออก หนึ่งอันเราจะเห็นว่าตอนนี้หลอดไฟไม่สว่างแล้ว เนื่องจากว่ามีช่องว่างเกิดขึ้น แบบนี้เรียกว่ากระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบทั้งวงจรนะคะ ก็จะทำให้หลอดไฟนั้นไม่สว่าง ถ้ากระแสไฟฟ้า ไหลไปไม่ครบทั้งวงจร เราจะเรียกวงจรลักษณะนี้ว่าวงจรเปิดนะคะ เพราะว่าเกิดช่องว่าง เรียกว่าวงจรเปิด หลอดไฟไฟจะไม่สว่าง แต่ถ้าเมื่อใด เรา นำสายไฟมาเสียบปุ๊บ เราจะเห็นว่าหลอดไฟสว่าง แบบนี้เราเรียกว่าวงจรปิด เนื่องจากไม่มีช่องว่าง หรือไม่มีรอยขาดนะคะ กระแสไฟฟ้าก็จะสามารถไหลได้ครบทั้งวงจร แบบนี้เราเรียกว่าวงจรปิดนั่นเองนะคะ
โอเคนะ แบบ อ่าเรียบร้อยนะคะจากที่ดูคลิปไป เราสามารถตอบคำถามวันนี้ได้แน่นอนห้าข้อ นะการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายถ้าเกิดว่าเราอยากจะควบคุมการไหลให้หลอดไฟเนี่ยต่อเหมือนเดิมนะต่อครบทั้งวงจรเลยและให้หลอดไฟเนี่ยเปิดปิดได้ตามใจชอบเราจะเติมอุปกรณ์อะไรเข้าไป อ่าเราจะเติมอุปกรณ์อะไรเข้าไป
สวิตช์ครับ
เติมสวิตช์เข้าไปใช่สวิตช์จะช่วยควบคุม
สวิตช์ครับ
นะคะให้กระแสไฟฟ้าไหลได้ครบทั้งวงจรหรือจะไม่ให้ไหลก็ได้กลายเป็นวงจรเปิดนั่นเองนะ อ่ะเสร็จแล้วในหน้าเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะหน้าเจ็ดสิบเจ็ดเขาก็จะให้วาดภาพว่าเธอจะต่อยังไงหลอดไฟสว่างอันนี้นะ ก็ต่อเหมือนที่เราวาดตอนแรกกับต่อยังไงให้หลอดไฟไม่สว่างถ้าจากคลิปวิดีโอ คุณครูเขาดึงสายไฟที่ต่อระหว่าง หลอดไฟกับสายไฟออกหนึ่งเส้นใช่ไหมคะแบบนี้ ส่งผลให้หลอดไฟไม่สว่างนั่นเองนะอันนี้จากคลิปวิดีโอซึ่งการต่อหลอดไฟไม่สว่างเนี่ยเราต่อได้หลายตำแหน่งเหมือนกันเราจะวาดรูปแบบนี้ก็ได้และตรงสายไฟตรงเนี้ยเราอาจจะไม่ได้จิ้มที่ด้านข้างสายสีดำอาจจะจิ้มที่ก้นก็ได้ หรือจิ้มสีดำเนี่ยต่อเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากจิ้มที่ ขั้วลบของถ่านมาจิ้มที่ขั้วบวกก็ได้ นะคะทำให้มันต่อไม่เป็นวงจรไฟฟ้าแบบสมบูรณ์นะคะไม่กลายเป็นวงจรปิดกลายเป็นวงจรเปิดก็ได้แล้วแต่เธอจะตอบมานะอันนี้จากคลิปนะอันนี้ครูแคปมาจากคลิป อ่ะเสร็จแล้วมาดูคำถามหลังกิจกรรม ถามว่าเมื่อต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันหลอดไฟเป็นอย่างไร อ่ะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มี ตอบไปแล้วมีหรือไม่มี
มีครับ
อ่ามีมียังไง
หลอดไฟสว่างครับ
มี อ่าถูกต้องค่ะใครยังไม่ได้ทำทำนะส่วนข้อที่สองสรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไรก็จะขึ้นว่าจากการทดลองพบว่าย้อนกลับไปดูที่คำถามก่อนกิจกรรมคำถามก่อนกิจกรรมก็คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็อธิบายค่ะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยหลอดไฟสายไฟถ่านไฟฉาย ถ้าหลอดไฟจะสว่างได้ก็ต่อเมื่อถ่านไฟฉายสายไฟหลอดไฟเนี่ยต่อกันจนเป็นวงจรปิดนั่นเองนะคะเพราะว่ามันมีกระแสไฟไหลในวงจรนะ อันนี้ง่ายๆ ส่วนอันสุดท้ายถามว่าถ้านำเชือกเราทดลองไปแล้วเมื่อวานครูก็ย้ำไปแล้วว่าถ้าเปลี่ยนจากสายไฟเป็นเชือกหรือเป็นเส้นด้ายอะไรพวกนี้ หลอดไฟจะสว่างไหมมีเพื่อนตอบมาแล้วว่าไม่สว่างถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้มันไม่นำไฟ
ไม่ครับ
ฟ้านั่นเองนะคะ เมื่อมันไม่นำไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ ส่งผลให้เป็นวงจรเปิด ไฟไม่สว่างนั่นเอง อ่า อันนี้จบนะ ทบทวนเรียบร้อย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ใครยังไม่ทำ ทำ ใครทำแล้วตรงไหนที่ยังเขียนไม่สมบูรณ์นะคะนักเรียนช่วยเพิ่มเติมให้คุณครูนิดนึงนะ สามารถลบรูปเก่าแล้วก็เพิ่มคำตอบ เพิ่มรูปใหม่อัพเข้าไปได้อย่างครูเช็คให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อ่า จากแผนภาพนี้นะคะ ก็จะจากที่เรียนมาเมื่อกี้ ก็จะเป็นแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าการเขียนแบบนี้มันอาจจะวุ่นวาย เขียนยาก หรือต้องวาดรูปเยอะ เขาก็จะนิยมแทนด้วยสัญลักษณ์นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเล่นเกมตอบคำถามไปแล้ว อ้าวมา เอาสมุดขึ้นมา ตอบคำถามห้าข้อ เอาสมุดขึ้นมา หรือกระดาษก็ได้นะ เขียนจงตอบคำถามมีห้าข้อ อ่ะคุณครูรอให้สองนาที โอเค มีคนเสร็จแล้วนะจ๊ะ มีคนเสร็จแล้วนะ ส่วนใหญ่นะ อ้าวมา คำถามถามว่า นักเรียนคิดว่า การต่อวงจรไฟฟ้าตามภาพเนี้ย นักเรียนคิดว่าหลอดไฟจะสว่างหรือหลอดไฟไม่สว่าง อ่า ตอบลงไปข้อหนึ่งตอบตอบว่าหลอดไฟสว่างหรือหลอดไฟไม่สว่างค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาตอบ ใครตอบเสร็จแล้ว ให้อีก
เสร็จแล้วครับ
สามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิแล้ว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 ลองตอบว่าหลอดไฟสว่างหรือหลอดไฟไม่สว่างนะคะ
ครับคร
อย่างเช่นู ว่าเยาวดีมีอะไรลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ มีใครไม่เสร็จไหมไปนะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองถามว่า ถามเหมือนเดิม นักเรียนคิดว่าการต่อวงจรไฟฟ้าตามภาพนี้ สังเกตนะ ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองไม่เหมือนกันนะ หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่าง ติ๊กตอก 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 สามสิบวินาที สามสิบวินาที ยี่สิบวินาที
เสร็จแล้วครับ
อ่านนท์เสร็จแล้วนะครับ
แล้ว
เสร็จแล้วนะทำ
เสร็จแล้วครับ
ไปต่อข้อที่สามค่ะ
ค่ะ
ภาพอาจจะไม่ชัดนะ แต่ว่าพอดูออก คำถามข้อที่สามถามเหมือนเดิม นักเรียนคิดว่าจากภาพนี้ต่อแล้วหลอดไฟสว่างหรือหลอดไฟไม่สว่าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก สามสิบวินาที แล้ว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  สามสิบวินาที ยี่สิบวินาที
เสร็จแล้ว
อ่ามีคนเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วงับ <laughs> อ่าสิบวินาทีหมดเวลานะคะ ต่อมาข้อที่สี่
ครับ
ว้าว ดูดีๆนะ ดูดีๆ นักเรียนคิดว่าการต่อวงจรไฟฟ้าตามภาพ หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่าง ติ๊กตอก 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 แล้ว สามสิบวินาที
ครับ
ระวังโดนหลอกนะ ดูรูปดีๆนะ
เสร็จแล้วครู
เสร็จแล้วนะจ๊ะ กันนะ กันนะ เสร็จแล้วชาวกร วันนี้ไม่ทำไม่เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรลูฟี่แล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ โอเค ข้อสุดท้ายค่ะ แล้วถ้าครูตอบแบบนี้ล่ะ เธอว่าหลอดไฟสว่างไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ซึ่งภาพแผนภาพที่ครูให้วันนี้นักเรียนสามารถนำไปวาดลงไปในการต่อแบบวงจรเปิดกับวงจรปิดได้นะ แบบหลอดไฟสว่างไม่สว่างในหน้าเจ็ดสิบเจ็ดได้นะคะ จากจากการทดลองวันนี้ สามารถวาดได้นะ เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เย้ พร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน อ่ะ ให้ข้อละสองคะแนน อ่ะคำตอบละสองคะแนนนะ ใครตอบถูกข้อหนึ่งได้สองคะแนน สองข้อได้สี่คะแนน สามข้อได้หกคะแนน สี่ข้อได้แปด และถูกหมดเลยได้สิบคะแนน อ่า อย่าท้ายชั่วโมงนะคะ เรียนเสร็จแล้วนะ ขอให้นักเรียนอ่ะ ถ่ายรูปอันนี้ลงไปในอัลบั้มให้คุณครูด้วยนะจ๊ะ พร้อมนะคะ เฉลยสำหรับนักเรียนที่มาเปิดดูทีหลังนะ ขอให้นักเรียนทำห้าข้อ แรกให้เรียบร้อยก่อนนะ เราค่อยมาดูเฉลยนะจ๊ะ อ่ะ มาข้อที่หนึ่ง นักเรียนสังเกตจากภาพเขาต่อหลอดไฟ ถูกขั้วไหม ถูกไหม
ถูกครับถูก
แล้วถ่านไฟฉายถูกไหม
ถูกครับ ถูกครับ
ถูก เพราะฉะนั้นถ้าต่อแบบนี้หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่าง
สว่างครับ
ด้วยสว่าง
อ่ะ
สว่างครับ
มีคนตอบทั้งสว่างและไม่สว่างนะคะ ถ้าตอบแบบนี้นะ ครูสอนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าหลอดไฟมันมีขั้วของมันอยู่ด้านข้างกับที่ก้น ส่วนถ่านก็จะมีขั้ว ถ้าเป็นถ่านถ่านทรงนี้ก็จะเป็นบวกลบนะคะ อยู่ที่ขั้วของมัน เพราะฉะนั้นถ้าตอบแบบนี้ หลอดไฟสว่าง ใครถูกใส่เลยนะสองคะแนน
สองคะแนน
ข้อที่สอง เย่พิชยุทธได้สองคะแนนนะคะพิชยุทธข้อที่สองอ่ะ
ข้อละสองคะแนนเหรอ
แล้วถ้าครูตอบแบบนี้ล่ะ เธอว่าหลอดไฟสว่างไหม
ไม่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าไม่อ่ะ
เพราะมันมัน
ไม่ มันต้องเสียบข้างบนและข้างล่าง
ของอะไร
ใช่ครับ ของหลอดไฟครับ
ไอ้ไอ้ตรงนั่นอะ
อ่าเพราะฉะนั้นแบบที่สองกับแบบที่หนึ่งนักเรียนอ่ะกลับไปดูแบบที่หนึ่งนะนักเรียนเห็นแบบที่หนึ่งใช่ไหมเขาจะต่อด้านข้างกับที่ก้นใช่ไหมคะหลอดไฟกระแสไฟถึงไหลได้แต่แบบที่สองเนี่ยเขาต่อด้านข้างหลอดไฟเลยทั้งสองด้านเพราะฉะนั้นถ้าต่อแบบนี้ต่อไม่ครบวงจรหลอดไฟจะไม่สว่าง
ตรงตูดไอ้หลอดไฟ
เย่
สองข้อแล้วนะสี่คะแนนสี่คะแนนมาข้อที่สามอ้าวต่อแบบนี้ล่ะย้ายข้างสว่างไหมหรือไม่สว่าง
สว่าง
สว่าง
ทำไมถึงคิดว่าสว่าง
ก็มันต่อครบอะครับ
มันต่อครบที่ไหน
ใช่มันต่อครบแล้ว
ทั้งหลอดไฟทั้งถ่านไฟฉายถูกไหม
ตูด
แต่แค่เปลี่ยนด้านเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
หลอดไฟข้อนี้สว่าง
อีกอีกสองคะแนนผมได้
สามข้อใครยังไม่ผิดบ้างเนี่ยได้หกคะแนนแล้วนะอ้าวไป
ครูครับข้อสองตอบอะไรนะครับ
อ่าข้อสองตอบไม่สว่างค่ะสาเหตุที่ตอบไม่สว่างเพราะว่าเขาต่อหลอดไฟอ่ะไม่ถูกมันไม่มันไม่ครบขั้วมันต่อสายไฟที่ด้านข้างอย่างเดียวไม่ต่อที่ก้นด้วยนะคะส่วนข้อที่สามเนี่ยต่อครบแต่แค่สลับด้านเฉยๆกับข้อที่หนึ่งนะอ้าวข้อที่สี่เธอว่าสว่างไหม
ก็ ไม่ สองสอง ไม่สว่าง
ไม่ครับไม่ไม่
ไม่โอ้โหเพราะมัน
ทำไมถึงไม่สว่างอ่ะ
ไอ้ตรงหลอดไฟมันเสียบไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีอันนึงเนี่ยสายไฟเนี่ยมันไปเสียบกับตรงบริเวณ
มันไม่ตรงขั้ว ไปเสียบตรงหลอดไฟเลย
ครูครับเพื่อนไม่ทันข้อหนึ่งครับ
อ่าซึ่งหลอดไฟตัวนี้ทำมาจากอะไรเธอรู้ป่ะ
ไม่ครับ
ทำมาจากอะไรกระจกแก้วเพราะฉะนั้นกระจกแก้วนำไฟฟ้าไหมลูก
กระจก
ไม่น
ไม่นำครับ
เออไม่นำนะคะต่อไม่ถูกตำแหน่งแล้วไปต่อตรงที่ส่วนที่ไม่นำ
มันเป็นแก้ว
ก็เรียบร้อย
ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นข้อที่สี่หลอดไฟไม่สว่าง
ำไม่ คะแนนนะครับครู
อ่าหนึ่งตอบหลอดไฟสว่าง
แปดคะแนนละ
แปดคะแนนแล้วนะข้อสุดท้ายข้อนี้ล่ะ
ไม่สว่าง
ติดไหม
ไม่ ไม่
โนครับ
สว่างเอ้ยไม่สว่าง
โน
ทำไมถึงคิดว่าไม่สว่าง
ไม่สว่าง
มันไม่ได้
เพราะ
มัน
ต่อกับ
ว่า
ต่อขั้วเดียวกัน
เสียบขั้วเดียวกัน
มันไม่
ครับ
ไม่ได้
ต่อกับเอ
ต่อขั้วเดียวกันครับ
มันต้องเสียบขั้ว
อ่ามันไปต่อกับขั้วเดียวกัน
ลบกับขั้วบวก
ถ่านไฟฉายมัน
มันต้องเสียบ
ใช่ครับ
ไม่ต่อสองขั้วอ่ามันไปต่อขั้วเดียวกันเนี่ยเหมือนอันเนี้ยถ้าครูทดลองนะอันนี้คือถ่านไฟฉายใช่ป่ะเดี๋ยวครูจะเสียบแค่รูเดียวข้างบนถ่านไฟหลอดไฟเนี่ยต่อถูกแต่ครูจะเสียบที่ขั้วลบอย่างเดียวที่ก้นหลอดไฟไม่สว่างเห็นไหม
ทั้งสองด้านครับ
อ่าเพราะฉะนั้นข้อห้าจึงตอบหลอดไฟไม่สว่างนะคะ เพราะว่าต่อไม่ครบวงจรนั่นเอง
สิบคะแนน
ถ้าเธอต่อให้ครบต้องอันนึงอยู่ขั้วบวก อันนึงอยู่ขั้วลบ หลอดไฟมันจึงจะสว่างขึ้นมาได้
ผมได้หก
ผมได้
อ่าใครที่ไม่ทัน
ผมถูกหมดเลยครับผมถูกหมดเลย
ผมได้สิบฮะ
ถูกหมดเลยเก่งมาก
ได้หก
อย่าลืมถ่ายรูปนะ เขียนชื่อลงไปด้วย แปะที่ครูบอก
ผมไม่ได้อะไรเลยผมติดนะ
แล้วก็ถ่ายรูปลงไปนะ อ่ะ
ผมได้หกครับ
ทวนนะ
ต้องถ่ายด้วยเหรอครู
ข้อหนึ่งหลอดไฟสว่าง ข้อสองหลอดไฟไม่สว่าง ข้อสามหลอดไฟสว่าง ข้อสี่หลอดไฟไม่สว่าง และข้อห้าหลอดไฟไม่สว่างนั่นเอง อ้าว ครบแล้วนะจ๊ะห้าข้อสิบคะแนนฮะ โอ้ชวกรเก่งวันนี้ ใครได้ไม่ถึงสิบไม่เป็นไรนะลูก
ผมไม่ได้อะไรเลยครูผมติดนะ
อาริยาได้สิบเก่งมากค่ะลูกอย่าลืมถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะ ส่งงานนะจ๊ะ เก่งเก่งมาก ใครได้ไม่ถึงสิบไม่เป็นไรนะ กลับไปทบทวนดูได้นะจ๊ะ ได้สองคะแนนได้สี่คะแนน
ผมได้หกเอง
แปดก็ได้ไม่เป็นไรนะ อ่ะ การบ้านวันนี้จ้า เปิดหนังสือไปที่หน้า ผมไม่ได้อะไรเลย พงศกรเธออ๋อเพิ่งมาไม่เป็นไรลูกอย่าหนูย้อนกลับไปดูในคลิปได้นะ แล้วทำส่งนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะครูเป็นกำลังใจให้ อ่ะ
ครูอันนี้ต้องส่งใช่ไหมอ่ะ
การบ้านวันนี้ ถ่ายถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมา ให้แนวคำตอบ แต่อย่าแอบดูก่อน ส่งกันเยอะเปล่า ถ้าส่งกันไม่เยอะอาจจะเฉลยสัปดาห์หน้านะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ การบ้านวันนี้นะอยู่ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หน้าหนึ่งร้อยแปดเนี่ย จากที่เราเรียนมาค่ะ เขาจะให้นักเรียนอธิบายว่าสายสีแดงเนี้ยมันคืออะไร แล้วมันทำหน้าที่อะไร ไอ้ก้อนกลมๆเขียวๆเนี่ย ชื่อว่าอะไร ทำหน้าที่อะไร แล้วก็หลอดสีใสๆขาวๆอันเนี้ยคืออะไร ทำหน้าที่อะไรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะ ในหน้าหนึ่งร้อยเก้าให้นักเรียนจับคู่ภาพอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ กับสัญลักษณ์ จับคู่ภาพอุปกรณ์ไฟฟ้ากับสัญลักษณ์ที่แทนนะ อันนี้เมื่อวานเราเล่นเกมไปแล้ว คุณครูว่านักเรียนน่าจะตอบกันได้นะจ๊ะจ้ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ